อยู่กันที่เรื่องของศาสตร์จีนนะครับซึ่งสำหรับท่านใดที่บอกว่าอยากจะได้ของไหว้ที่ดีมีคุณภาพก็ฟังทางนี้นะครับเพราะว่าศาสตร์จีนปีนี้กรูเมมาร์เก็ตและก็โฮมเฟรชมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตกลุ่มเดอะมอลล์กรุ๊ปก็จัดงานครบสูตรชุดวันศาสตร์จะมีการคัดสรรชุดไหว้และของไหว้คุณภาพพร้อมต้อนรับทุกคนนะครับ งานนี้นะครับก็รับประกันความสดสะอาดปลอดภัยครบครันตามธรรมเนียมจีนและมีความหมายเป็นมงคลเพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่ดีที่สุดสำหรับวันสำคัญของลูกหลานชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนที่จะมาแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษซึ่งภายในงานนะครับก็จะมีการบริการชุดไหว้ทั้งหมด6ชุดที่มาพร้อมกับกล่องมงคลทุกชุดได้แก่ชุดไหว้มหามงคลซาแซเสริมสุขชุดไหว้โง่แซ2ชุดไหว้ซาแซ1ชุดไหว้โง่เปี๊ยะชุดโง่กล้วยแล้วก็ชุดไหว้ทันใจ นอกจากชุดไหว้มงคลแล้วก็ยังมีสินค้าของไหว้อื่นๆให้กับลูกค้าครับเช่นอุปกรณ์การไหว้กระดาษเงินกระดาษทองธูปเทียนแบบครบจบในที่เดียว พิเศษสำหรับสมาชิกบัตร M-Card รับสิทธิ์ซื้อชุดไหว้ในราคาพิเศษส่วนสมาชิกบัตรเครดิต SCM นะฮะ SCBM Visa นะครับที่สั่งสินค้าผ่าน www.gourmetmarketthailand.com ก็รับส่วนลดทันที100 บาทเมื่อใช้ผ่านบัตรตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปต่อ sales slip จำกัด 50 ต่อคนพร้อมด้วยสิทธิพิเศษอีกมากมายจากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการและลูกค้าที่สั่งสินค้าผ่าน Call to Order ครบ 1,500 บาทจัดส่งไม่เสียค่าใช้จ่ายเฉพาะ 15 กิโลเมตรแรก ซื้อสินค้าสะดวกผ่านหลากหลายช่องทางครบทุกความต้องการจบในที่เดียวพร้อมบริการจัดส่งสินค้าถึงหน้าบ้านตั้งแต่วันนี้ถึง 21 สิงหาคมที่กรูเม่มาร์เก็ตและ Home Fresh Mart The MAll ทุกสาขา Emporium M Quartier พารากอน Department Store Blue Port หัวหินหรือว่าซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ www.gourmetmarketthailand.com Gourmet Market Call to Order Service Application Panda Mart และ Happy Fresh โดยช่องทางออนไลน์สามารถสั่งจองชุดไหว้ล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 19 สิงหาคมติดตามรายละเอียดผ่านทาง Facebook แล้วก็ LINE Gourmet Market TH ครับ